เมตร
โอ้โหรับต้นปีนะครับเหมือนเปิดศักราชใหม่นะฮะปีใหม่ไทยแล้วก็ยังเข้าตรุษจีนด้วยนะฮะเนี่ย
ใช่ค่ะ และนี่ก็คือขบวนมังกรทอง ผู้ใดเห็นขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้สวย
โอ้โห นักแสดงเราจะออกมาจากปากมังกรหรือเปล่าฮะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะมังมังกรไม่ได้กินนักแสดงเราไปนะคะ
มาแล้วนะครับผมขอเปิดตัวท่านแรกเลยนะครับสำหรับผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์นะครับคุณเมเปิลพัชชุดาพันธิพัฒน์แห่งบริษัทเวลาเอนเตอร์เทนเมนต์
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
บอสเมเปิลนั่นเองนะครับ เดินพรมแดงมาแล้วนะครับสำหรับบอส